อ้าวพี่น้อง นี่ครับ กอยที่เขาแช่ไว้ครับพี่น้อง กอยที่แช่ไว้เมื่อเช้านี้ครับ เราก็มาปอกกล้วยสุกใส่นะครับห้าลูกครับ ออกเป็นนิ่มๆครับพี่น้องนิ่มๆนิ่มเตรียมหนึ่งครับ ใส่ลงไป เอาบีบ ให้เข้ากันครับ นี่ครับ โอ้คือมุนเนี่ยพี่น้อง นี่ครับ เวลาไปหนึ่งมันสิแข็ง มันสิแข็ง บีบครับ ให้มัน ละเอียดหน่อยครับ อืม สูตรเด็ด ครับมาครับ เฮ็ดเปล่าๆครับพี่น้อง เอา หน้าตาออกมาแบบนี้ครับ <laughs> เติมน้ำตาลหน่อยครับ ผมมีสูตรครับ พอ ใส่ลายเป็นเบาหวาน คน เสร็จแล้วครับหน้าตาออกเป็นแบบนี้ ปลาเป็นหนึ่ง เอ๊ลงครับพี่น้อง ลง นี่แล้ว ลงหวดครับใส่หวดครับพี่น้องนี่ครับ ลงหน้าตาครับรอรุ่นครับ เจ้า เบิ้งพี่น้อง หนึ่งก้อยหนึ่งก้อยหนึ่งก้อย ว้าว โอ้ โอ้ยห่อนห่อนหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง ว้าว ครับ โอ้โหน่ากินน่ากิน สุกแล้วครับพี่น้อง ก้อยหนึ่ง ห่อไปกินโรงงาน ว้าว น่ากินน่ากิน